วันนี้FINFREE เราได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรที่พูดเรื่องการเงิน เราเปิดตัววิทยากรคนแรกเลยนะคะ วันนี้หล่อมากแอนโทนีค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
สวัสดีครับ
วันนี้แอนโทนีมาพูดวิทยากรในหัวข้ออะไรคะ
เรื่องการวางแผนการเงิน
แล้วทำไมถึง ชอบกับการเป็นวิทยากรหรือว่าการพูดเรื่องการวางแผนการเงิน
เพราะจริงๆมันเป็นเรื่องการให้ความรู้ของคนทั่วไปเนาะเพราะว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอาจจะต้องใช้เรื่องการเรียนรู้อะค่อนข้างหลายครั้งแล้วก็การเข้าถึงหลายๆคนไม่ได้เข้าถึงเรื่องการวางแผนการเงินไม่ได้เข้าถึงวิธีที่ถูกต้องส่วนใหญ่จะเข้าถึงวิธีการใช้เงินซะมากกว่า
ค่ะ เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะเรื่องใช้เงิน
ใช่เก่ง
เก่งใช้เงินเก่งรู้ทุกอย่างออมต้องออมยังไงต้องวางกี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายแพ้อารมณ์หมด
ค่ะ การใช้เงินเนี่ยเราจะเห็นทั่วไปแต่วิธีการออมเงินน้อยคนที่จะรู้ว่าวันนี้อยากจะเก็บเงินเก็บตรงไหนเก็บยังไงแล้วจะเก็บด้วยวิธีอะไรมันมีหลากหลายวิธีมากๆก็
ค่ะ
มาเป็นเบื้องต้นในการให้แนวทางแล้วกันนะคะในการเริ่มต้น
แล้ววันนี้มันแตกต่างจากปกติวันนี้มันพิเศษกว่าเดิมคือเรามาถึงโคราชใช่ไหมคะแล้วมา
มานอกสถานที่
นอกสถานที่แล้วกลุ่มเป้าหมายของเราในวันนี้พิเศษจริงๆก็คือเป็นข้าราชการ
ใช่ ใช่ ก็ ถูกต้องนะคะก็กลุ่มข้าราชการเนาะเบื้องต้นก็จะมีเรื่องของสวัสดิการหรือเงินเดือนที่มั่นคงแต่ทุกๆอาชีพเราจะบอกว่าทุกคนต้องมีการวางแผนการเงินก็เสริมจากเดิมแหละ
ค่ะตอนเตรียมตัวพอรู้ว่าจะต้องมาที่เทศบาลโนนสูงมีการเตรียมตัวที่แตกต่างจากปกติยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมเนื้อหาให้เข้ากับคนในพื้นที่มากกว่า ใช่ก็ให้ฟังง่ายมากขึ้นเราพูดถึงการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การบริหารหนี้เป็นหลัก
ค่ะค่ะเป็นไงคะตื่นเต้นไหม
ใช่ ก็ตื่นเต้นนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะเราตื่นเต้นมากแต่เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะแล้วบ่ายนี้เราจะทำกันอย่างเต็มที่
ครับผม
ค่ะรอติดตามนะคะ เรารู้จักวิทยากรคนแรกไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจอกับวิทยากรคนที่สองคนสำคัญของเรา น่าคุ้นๆไหมคะ
สวัสดีครับผม
นอตตี้
ใช่แล้ว
แนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อน็อตนะครับธนวัฒน์เป็นศรีสิริกุลครับผมวันนี้ก็ทำหน้าที่นะครับมาบรรยายในหัวข้อเรื่องปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินครับ
เราFINFREE เนอะพวกเราได้รับเกียรติ
ครับ จากเทศบาลโนนสูงนะครับวันนี้มาอยู่ที่นครราชสีมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งมาบรรยายในหัวข้อเรื่องปลดล็อกอิสรภาพทางการเงิน
แล้วเขาจริงๆเขาต้องการยังไงคะวัตถุประสงค์ของการที่เขาเชิญพวกเรามาเนี่ยเขาต้องการให้
จะต้องการให้พวกเราเนี่ยมาอธิบายความรู้นะครับในเรื่องของการวางแผนทางการเงินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความรู้ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ วันนี้เราก็จะย่อยความรู้เหล่านี้ที่มันดู ลึกลับซับซ้อนเนี่ยให้มันเข้าใจง่ายมากขึ้น
แล้วความแตกต่างวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างแตกต่างจากปกติเพราะว่าปกติเราไม่เคยคุยกับคนที่เป็นข้าราชการหรืออะไรอย่างนี้เนาะส่วนมากเราจะเป็นเอกชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราเตรียมตัวยังไงมาบ้าง
ครับ อ่า ใช่ ใช่แล้ว ก่อนอื่นเราต้องเก็บข้อมูลก่อนครับว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยหรือว่าคนที่อยู่อาศัยในบริเวณเนี่ยเขามีข้อมูลมีความรู้ทางการเงินยังไงบ้างแล้วก็เขาวางแผนการเงินพื้นฐานยังไงสอบถามจากเพื่อนที่เป็นคนเชิญผมมาพวกเรามาเราก็จะได้รู้ว่าเนื้อหาที่เราจะมานำเสนอเขาเนี่ยทำแบบไหนให้มันเข้าถึงง่าย
อืม อ่า spoil หัวข้อที่รู้สึกว่าแบบ มันน่าสนใจ
อย่างแรกครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินซึ่งคำว่าอิสรภาพเงินอ่ะดูเซ็กซี่นะดูเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นแต่วันนี้ครับการเงินเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ใช่ อ่า อื
นะครับวันนี้ไม่จำเป็นต้องรวยทุกคนก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้วันนี้เราจะมาแถลงกันเรื่องนี้
ม นี่มีแบบ spoil นิดหน่อยไหมคะว่าทำยังไงคำว่าอิสรภาพทางการเงินจริงๆอ่ะมันง่ายมันง่ายนิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันต้องทำยังไง
ครับ ถ้าสมมติว่ารายได้จากทรัพย์สินเรามากกว่ารายจ่ายเราก็ถือว่ามีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้ว
อืมจริงเหรอคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าการที่จะสะสมเงินล้านแรกในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ
อื
แค่เรามีความรู้เรื่องนี้เราก็สามารถเข้าถึงเงินล้านแรกได้แล้ว
ม อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะบ่ายนี้
ครับ ใช่ครับดูเลย
เย้